ถ่ายวิดีโออยู่
ในที่สุด ทุกทีกูอุ้มมึงทีนี้มึง
ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Cheepraew Story อีกแล้วนะคะ ที่จริงคลิปนี้มันเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เราไม่ได้ไปไหน เราก็เลยเอาคลิปพวกนี้มาตัด ซึ่งก็เป็นการเดินทางไปเกาะช้างครั้งแรกของเรากับพี่และน้องของเรานะคะ นี่เราก็ออกเดินทางจากกรุงเทพท่าเรือ เอ้ยไม่ใช่ ท่ารถเอกมัยนะคะ ไปยังท่าเรืออ่าวธรรมชาติจังหวัดตราดนะคะ ซึ่งตอนระหว่างเดินทางเนี่ยก็ลุ้นเหลือเกินว่าไปถึงแล้วฝนจะตกไหม เพราะว่าฝนตกตลอดทางเลย แต่ก็ปรากฏว่าตามนี้เลยค่ะ แดดเปรี้ยงมาเลย ฝนไม่ตก พอเราซื้อตั๋วเรือข้ามฟากเสร็จเราก็มารอเรือกันนะคะ นี่ ขึ้นเรือครั้งแรกของเด็กๆ วิวสวยมาก
เป็นยังไงบ้างคะนั่งเรือข้ามฟากครั้งแรก เป็นจังได พูด <laughs> อยากมาอีกไหมทีนี้ นี่อยากมาอยากมาอยู่
เราใช้เวลานั่งเรือข้ามฟากไม่นานนะทุกคนประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเองแล้วก็มาถึงนี่แล้ว ท่าเรือเฟอร์รารี่เกาะช้างนะคะ จากนั้นเราก็ต้องนั่งรถสองแถวต่อเพื่อไปยังที่พักของเรานะคะ ซึ่งราคารถสองแถวเนี่ยก็เป็นราคาเหมาเหมา 100 บาทต่อคนกันเลยทีเดียว ซึ่งส่วนตัวแพรก็คิดว่ามันก็เหมาะสมกับราคาอยู่นะ เหมาะสมกับระยะทาง เพราะว่าที่พักของแพรก็ค่อนข้างไกลอยู่ทีเดียว และเราก็มาถึงแล้วจ้า ไก่แบ้บีชแกนวิว ที่พักที่พี่สาวสรรหามานะคะ นี่ก็จะมีคนนำเราไปยังห้องพักของเรานะคะ
ยังไม่ทันได้แบบตากแดดเลยหน้าดำแล้วนะ
เฮ้ย จากการเดินทางนั่งรถมาร่วมเกือบ6ชั่วโมงอะทุกคน แล้วก็มาถึงที่พักแล้ว นี่เป็นไง สุดประทับใจวิวติดแบบว่าห้องติดวิวทะเลอะ ดูดิ สวยมากอะทุกคน พอเราจัดแจงเรื่องที่พักเสร็จนะคะ เราก็หิวค่ะ เราก็ไปหาอะไรกินกันก่อนนะคะ เดินสำรวจเกาะนิดนึง ซึ่งจากที่พักก็ระยะทางพอเดินได้นะคะ มีเซเว่นอยู่ใกล้ๆ
หิว มากๆ
และนั่นนะคะ ด้วยความหิวมากเราก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ ตัดภาพมาเป็นตอนเช้าเลยนะคะ ในวันต่อมา บรรยากาศค่อนข้างอึมครึมนิดนึง เพราะฝนตกทั้งคืนเลยทุกคน แต่ว่าก็ยังสวยอยู่ดีอะ ใช่ไหม จะไปไหนใกล้ไกลเท่าไหร่เราก็ขาดส้มตำกันไม่ได้นะทุกคน เติมพลังก่อนไปถ่ายรูปกัน ในเช้าวันนี้ น้ำทะเลใสมาก
Soy una perra en la cama, así que dale pom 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 pom.
กิจกรรมช่วงเช้าที่เราทำก็ไม่มีอะไรมากเลยนะทุกคน แล้วก็ตัดภาพมาตอนเย็น เราก็มาดูบรรยากาศตอนเย็นกันทุกคน พระอาทิตย์ตกดินสวยมาก บรรยากาศดีมาพายเรือคายักเล่นกับน้อง เป็นการพายเรือครั้งแรกซึ่งนั่นแหละ เราก็พายคนเดียวค่ะ อันนี้ก็คือโฉมหน้าลูกเรือของเรานะคะ น้องชายเราเอง สองพี่น้องคู่นี้ เอ้ย นึกถึงบรรยากาศนี้จังเลยอ่ะ อยากไปอีก พอพายเรือเสร็จทุกคนก็ไปเล่นน้ำกันนะคะ แต่เราทำได้แค่ยืนมองค่ะ เพราะว่าวันนั้นของเดือน พอเสร็จจากกิจกรรมยามเย็นแล้วก็ หิวค่ะทุกคนหิวโหยกันมากๆ และนี่ค่ะ ที่จะช่วยยับยั้งความหิวของเรา หมูกระทะปะปุ หมูกระทุปุปะ มาทะเลก็ต้องกินอาหารทะเลสินะ จริงไหม ขออนุญาตรับทานก่อนนะคะทุกคน เช้าวันต่อมาฝนตกเหมือนเดิมค่ะ เมื่อคืน แต่ว่าเนี่ยคือบรรยากาศฟ้าหลังฝนนะทุกคน เฮ้ยดูดิแบบ มีลุงกินน้ำด้วย เฮ้ย อิ่มใจอ่ะ ไปค่ะ อย่าหยุดถ่ายรูปนะคะ ทริปนี้รูปแน่นมาก ก็มาเดินเล่นริมทะเลกันนะทุกคน แดดดีไม่ร้อนมาก อากาศดีดี คิดถึงเลยอ่ะ อยากไปอีก หมดโควิดเมื่อไหร่ก็จะไปอีก ก็ทำคอนเทนต์กันสักนิดนึงนะคะ
When you're spending every day on your own, and here it goes, I'm just a kid and life is a nightmare.
เนื่องจากวันนี้นะคะ เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่บนเกาะนี้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับ ด้วยสายไบเกอร์ของเรานะคะ เราจะไม่ยอมละทิ้งอุดมการณ์ของเรานะคะ ไปไหนเราก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ แน่นอนทริปนี้เราก็ลากน้องของเราออกมาด้วย เป็นน้องพี่ต้องอดทนนะคะน้อง แดดก็ร้อนนิดนึงก็ต้องทนนะคะ เราต้องไปด้วยกันค่ะ นี่เราก็ขี่รถชมวิวกันไปเรื่อยๆนะทุกคน ทางก็ค่อนข้างจะแบบว่า ขับยากนิดนึง และเราก็มาถึงโค้งที่ว่าอันตรายที่สุดในเกาะแล้วนะคะ ต้องใช้ ความระมัดระวังในการขี่นิดนึง ไม่นิดแต่ขับขี่ต้องระวังมากๆ นี่ดูดิทุกคน เนี่ยเหมือนเรารอดพ้นจากความตายมา เราก็จะมาเจออะไรที่งดงามแบบนี้แหละทุกคน ลืมบอกว่าแพรจะขี่ไปเรื่อยๆจนถึงท่าเรือบางเบ้านะทุกคน แต่ว่าพอเราเจอที่ไหนแวะได้เราก็แวะค่ะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ แวะมาถ่ายรูปก่อน เป็นท่าเรืออะไร เป็นจุดพักแวะหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ก็แวะมา อย่างตรงนี้สวย มีที่จอดรถแล้วก็แวะถ่ายรูปกันค่ะ เสร็จแล้วก็ไปต่อ แพรว่าตอนนั้นน่ะที่แพรให้น้องถ่ายคลิปเนี่ยมันต้องสงสัยแน่เลยว่าแพรจะพามันไปไหนทำไมไกลจัง แน่ๆเลย เพราะว่าดูจากมุมการถ่ายแล้วแพรก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน และแพรก็มาถึงแล้วค่ะท่าเรือบ้านบางเบ้านะคะ ก็เดินเข้าไปเรื่อยๆ ไม่ค่อยจะมีคนเท่าไหร่นะ ถือว่าดี แพรว่าดีไม่ค่อยมีคนเนี่ย แพรไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวายเท่าไหร่ โหยเนี่ยทุกคนดูดิ พอมาถึงแล้วอ่ะ ให้อารมณ์เหมือนว่าเหมือนอยู่อิตาลีมาก ดูดิ ถ้าไม่มีป้ายเรือแบบตัวอักษรไทยนะ นึกว่าอยู่อิตาลี บรรยากาศดีมากทุกคน น้องถามตลอดทางเลยว่าจะไปไหน จะเดินไปถึงไหน ก็เดินไปเรื่อยๆเลยลูก ไปให้สุดค่ะ
ฉันคงต้องเดินกลับหลังแล้วไปนอนหลับฝันว่าเธอเป็นเขาที่ยืนตรงนั้นเธอคงไม่เดินกับฉันเธอเรามีกันและกันทำไมและเธอถึงกลับคำอยู่ดีๆก็กลับลำรู้ตัวอีกทีก็หักหลังอู้ yeah.
ใครอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปดูได้ที่เพจ Praewpage Studio หรือว่า IG Praewpage Studio นะคะ และนี่ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วก่อนเดินทางกลับ โห วันนี้เป็นวันที่แดดดีมากในตอนเช้านะทุกคน เหมือนกับว่าไม่อยากให้เรากลับอะ เหมือนอยากให้เราอยู่ต่อ แต่บางสิ่งบางอย่างอะเนาะทุกคน ด้วยที่แบบว่าต่อให้เราอยากจะหยุดเวลาเอาไว้นะ ช่วงเวลานี้มากเท่าไหร่ แต่เวลาก็คือเวลาทุกคน มันต้องเดินไปข้างหน้า มันไม่มีเดินถอยหลังอยู่แล้ว นอกจากเสียว่าวันหนึ่งเราจะเดินทางวนกลับมาตรงนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เท่านั้นเอง สำหรับทริปนี้ก็เป็นทริปหนึ่งนะคะ ที่แพรประทับใจมากๆ มันจะอยู่ในความทรงจำของแพรตลอดไป แล้วพบกันใหม่นะคะ เกาะช้าง